สวัสดีครับ มื้อนี้มีแนวแซ่บแซ่บมาฝากคือเก่าครับพี่น้อง เมนูหมูสามชั้นผัดพริกแกงเด้อครับ ผัดใส่ถั่วฝักยาวครับพี่น้อง กินข้าวสวยร้อนร้อนก็แซ่บคือเก่าล่ะครับ นี่ครับหมูสามชั้น แล้วแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นเด้อครับ หลังจากนั้นก็ใส่น้ำแล้วก็สามชั้นลงคั่วนะครับพี่น้อง มื้อนี้สิคั่วจนสามชั้นมันกรอบพู้นล่ะครับ เราก็เทน้ำมันออก แล้วก็ตามด้วยพริกแกงครับ ผัดผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำจักหน่อยครับ ปรุงง่ายง่ายก็ผงปรุงรส น้ำตาล ซอสครับ คนคนให้เข้ากันแล้วก็ตามด้วยถั่วเด้อครับ ผมใส่กระเทียมสับนำ พริกขี้หนูสวน
ชิมดูดิ
ใบมะกรูดฉีก ปรุงเพิ่มด้วยน้ำตาลจักหน่อยครับพี่น้อง ผัดจนถั่วสุกพู้นล่ะครับ ส่ำนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จั่งใดก็ลองเฮ็ดเบิ่งกันเด้อครับ รับรองว่าแซ่บคือเก่าล่ะครับ มาแซ่บมากินข้าวนำกันครับ แซ่บแซ่บครับ